ศูนย์กศนอำเภอเชียงคำเปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย เรียนฟรีบ่มีค่าใช้จ่าย รับสมัครแล้วตั้งแต่วันนี้ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สนใจสมัครเรียนด้วยตนเองได้ที่กศน.ตำบลทุกแห่ง ศูนย์กศน.อำเภอเชียงคำ และที่ทำการกำนันที่ทำการผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านในพื้นที่อำเภอเชียงคำ รู้ตนรู้คนรู้งาน สร้างอาชีพอย่างมั่นคงยั่งยืน รีบมาสมัครเรียนกันเยอะๆนะครับ